พี่น้องมื้อนี้ยาย ยายต้มยำกระดูกหมูพี่น้อง ก็เลยว่าย้านว่าบ่เห็นหน้า <laughs> ย้านบ่เห็นความสวยของยายยายก็เลยถ่ายให้เบิ่งจ้า มื้อนี้ยายต้มยำกระดูกหมูใส่อั่น สะโพกหมูแหมที่มันเป็นติดหนังหนาๆนะ มันเป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายโจมสิต้มยำกระดูกหมู หม้อกำลังพดใส่เครื่องเบิดแล้วพี่น้อง ต้มยำกระดูกหมู ใส่สะโพกหมูพี่น้องจ๋า สะโพกหมูแบบว่า เนื้อติดเนื้อติด เนื้อติดมัน ว่ามันเนื้อติดมันหนังติด <laughs> ยายก็จะเอาขาหมูลงไป พี่น้อง ต้มหม้อบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย กินให้คุ้มทั้งวัน รอหม้อเดือดกันเด้อพี่น้องเด้อ กำลังฟดเละๆอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อค่ะยามมื้อเช้ามันนั่นก็ปั่นผ้าแล้วพี่น้องเครื่องซักผ้าบึ้มๆอยู่ เริ่มสิได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> ก่อนสิต้มยายก็เอาอั่น ข่าตะไคร้ แล้วก็หัวหอม แล้วก็เทียมแหน่จักหน่อย บ่ใส่หลายแล้วก็ใบบักกูด รากผักชีแล้วก็เอาบักขามเปียกลง วิธีการของยายต้มว่า แล้วต่อไปก็ขั้นตอน สิมี ตำ พริกละพี่น้องตำพริกนี่ ตำพริกก็ใส่น้ำปลาใส่เกลือ ใส่ผงชูรส ใส่บักนาวอยู่ในนี่แหละ คันมันได้ที่แล้วยายก็สิเอาเครื่อง ปรุงลงเพราะว่าบางส่วนก็ใส่ไปแน่แล้วใส่เกลือใส่ น้ำปลาลงกระดูกแล้วให้มันเข้า ในกระดูก พอแต่มันได้ที่ยายก็สิเอา กระดูกได้ที่แล้วเพราะว่าเคี่ยวไว้แปดชั่วโมงแล้วพี่น้อง ยายก็สิเอาเครื่องปรุงลงพี่น้องจ๋า น้ำบักนาว น้ำปลาผงชูรส ลงในนี้ แล้วก็พริก เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ถ้าเบิ่งยายโจมสิเฮ็ดหยังให้เบิ่งต่อไปก็ ก็คอยชมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเช้ามื้อนี้ก็สวัสดี